นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับผมนะมุมนี้ถือว่า นะ ต่อแถวกันถ่ายรูปนะครับผมนะ ชาวต่างชาติ อลังการจริงๆทุกคนรถเยอะมาก สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ส่วนกายอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมคลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับผมหลังจากที่ศูนย์ บริมาถ่ายณจุดนี้นะครับผมนะณ บริเวณ สกายวอล์กนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปนี้ศูนย์ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศนะครับผมว่าล่าสุดนี้เป็นจังไดนะครับบริมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับบริเวณลาน หน้านะครับของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมนะ สวยไหมทุกคน หน้าจอโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนะ สวยครับผม นะครับหน้า ย่านนี้ก็ถือว่าเป็นย่านที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะได้นะครับผมนะเพราะว่าเป็นห้างใหญ่นะครับผมนะเซ็นทรัลเป็นห้างใหญ่ น่าจะเป็นห้างใหญ่ที่สุดในแถวๆย่าน แถวๆใกล้กับสยามนะทุกคนนะไม่รู้ว่าย่านนี้เขาเรียกว่าย่านไหนปทุมวันหรือเปล่านะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตลาดนะครับผมนะขายผลไม้ขายอาหารต่างๆนะครับผม นักท่องเที่ยวก่อนค่อนข้างที่จะหลายเลยนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนขึ้นไปชมบรรยากาศมุมสูงนะครับผมนะ จะขึ้นไปตรงบริเวณสกายวอล์กนะครับผม ตรงนี้รถค่อนข้างที่จะติดนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ นี่ครับ ชาวต่างชาติก็จะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยตลาดข้างๆเนี่ยทุกคนนะชาวต่างชาติเยอะ นะครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม เข้ามาเที่ยวกันนะครับ นะครับ ไม่ไปดูดีกว่าเพราะว่าคนเยอะนะครับผม เพราะว่าเป็นตลาดที่แบบเล็กๆเองนะครับผมนะหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เห็นบ่พี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายแห่งพี่น้องเนี่ย หลายกว่าคนไทยที่แบบเข้ามาเดินอีกแล้วพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับมี นักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคนไทยและคนต่างชาติมากราบไหว้ขอพรกันณจุดนี้นะครับผมนะหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีก สถานที่หนึ่งนะครับผมนะอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขาย พวงมาลัย ป๊าดพี่น้องนักท่องเที่ยวหลายแห่งเลย นะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ แต่เห็นเยอะที่สุดที่เข้ามาเดินเล่นกันเนี่ยก็มีแต่ชาวต่างชาติเยอะเยอะกว่านะครับผมนะ <laughs> เยอะกว่าคนไทยซะอีกนะครับผมนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นยินดีด้วยนะครับ นี่นะ บันไดเลื่อนทางขึ้นทางลงนะครับผม ไม่ใช่สิบันไดเลื่อนมีแต่ทางขึ้นนะครับทางลงเป็นบันไดธรรมดานะครับผม ว่าคนเยอะจริงๆ นี่นะครับ ศาลนะครับผมนะ จะเป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยนะครับผมนะ มากราบไหว้ขอพรกันอยู่ณที่นี้กันเยอะนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาอัปเดตบรรยากาศให้ PFC ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมนะ เป็นเดือนนะมั้งทุกคน นี่นะก็ยังเหมือนเดิมมีชาวต่างชาตินะครับผมนะมาถ่ายรูปกันนะมุมนี้นะครับ มุมที่ มองไปยังแยกราชประสงค์นะครับผมนะ คนเยอะนะครับ ทุกคนมามุมนี้ทุกคน มาดู ไฟท้ายของ รถนะครับผมนะสวยมาก ข้างหน้าก็จะเป็น ย่านประตูน้ำนะครับผม เราสามารถ เดินข้างบนได้เลยทุกคนนะสกายวอล์กจาก BTS ชิดลมมา ไปถึงประตูน้ำได้เลยนะครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับผมมาเยอะเลย แล้วก็ คนไทยเองนะก็เยอะนะครับ สวยจริงๆครับผม เนี่ยนะครับก็เราจะเห็นรถติดนะครับซะส่วนใหญ่นะครับหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแต่ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่ทุกคน รถเยอะมากครับเมืองไทย นะครับเขาก็จะตีเส้นนะครับผมนะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม นี่สุดยอดครับ นักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับผมนะมุมนี้ถือว่า นะ ต่อแถวกันถ่ายรูปนะครับผมนะ ทางขึ้นทางลงนะครับผม ก็ถือว่าไม่ติดมากเท่าไหร่นะครับพอเดินไล่อยู่นะครับผม แต่บางเวลาก็ถือว่าคนเยอะนะครับผม ต่อแถวกันขึ้นนะครับ โอ้สวยจริงนะทุกคน นะครับรถติดก็สวยนะแต่ว่าถ้าเราไปอยู่สถานการณ์จริงรถติดนี่เราไปอยู่รถนี้ก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับผมนะ ถือว่าเรามองมุมข้างบนนี่ไม่แปลกใจนะครับผมที่ชาวต่างชาติมาถ่ายรูปกันนะครับศูนย์ยืนอยู่ตรงนี้ศูนย์ยังว่า สวยไปอีกแบบนะครับผมนะ ครับผม สวยไปอีกแบบ นี่ครับชาวต่างชาติ มาดูมุมนี้ก่อน นะครับสกายวอล์กนี่ก็ถ้าว่าเริ่มจากประตูน้ำใช่ไหมครับผม ก็เดินมาทุกคนนะเชื่อมต่อกับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมลงไปข้างล่างก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ นี่แล้วก็เดิน เลี้ยวซ้ายมานะครับเดินเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมาถ้าเดินตรงไปก็เป็นห้างนะครับผมนะ เป็นเดอะมาร์เก็ตนะครับผม Bangkok นะครับผมนะ แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปก็จะ ไปห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชดำริแล้วก็ไปห้าง เกสรมาทุกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะ เกสรอมรินทร์อะไรหรือเปล่าทุกคนประมาณนั้นนะทุกคนนะแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ BTS ชิดลมนะครับ ครับผม เยอะนะครับ นี่ก็ตามป้ายเลยทุกคนนะป้ายบอกทางก็มีนะครับผม โอ้โหสวยจริง อลังการจริงๆทุกคนรถเยอะมาก นี่พี่น้อง ชาวต่างชาติจนมาถ่ายรูปนะครับผมนะ ความสวยงามของรถติดอยู่เมืองไทยนะครับผมนะ มันก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สุดว่าเป็นเสน่ห์เหมือนกันนะครับผมนะ เป็นอีกมุมหนึ่งที่สุดว่างามนะครับ นะครับผม ถ่ายรูปเอา เพราะว่าภูมิทัศน์แถวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ มีห้างที่มีหน้าจอโฆษณานะครับผมนะ เข้ากันเลยเด้ นี่แบบนี้ สวยงามไปอีกแบบนะครับ ดู นะครับ ครับ ดูบรรยากาศการใช้ชีวิตนะครับผมนะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ เขาเดินทางกันยังไงนะครับผมนะ อยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่นะครับ แล้วก็รถรานี่ทุกคนเยอะนะครับ รถสาธารณะ รถขนส่งต่างๆ ในเมืองไทยนี่ยอมรับเลยว่าเดินทางสะดวกสบายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดเองหรือว่าในกรุงเทพก็ตามนะครับผมนะ แน่นอนทุกคนนะ กรุงเทพนี่เดินทางง่ายสุดแล้ว เวลาตอนนี้ก็ 1 ทุ่มนะครับผมนะ ท้องฟ้าก็ยังมี จุดที่สว่างอยู่นะครับผมนะ ดูนะ นะครับ นะครับ เดินมาเนี่ยเห็นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันตลอดทางเลยนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับ ดีมากๆ อยู่เมืองไทยนี่มีสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะครับผม เยอะจริง มาดูมุมนี้กัน รู้สึกว่าลมแรงนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศที่คนกรุงไม่ชอบกันนะครับ คือรถติด <laughs> สวยงามนะครับ ถ่ายดูความสวยงามนะครับผมนะ เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะไล่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศนะครับผมนะสกายวอล์กราชดำรินะครับผมนะสกายวอล์กหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเป็นสกายวอล์กที่ศูนย์ว่า สร้างขึ้นมาเพื่อแบบประโยชน์ไล่ประโยชน์เป็นประโยชน์มากๆนะครับผมนะนอกจาก เดินมาจาก BTS สีลมนะทุกคนนะ เดินไปทางสยามก็ได้เดินไปประตูน้ำก็ได้นะครับผมเชื่อมต่อกับห้างเชื่อมต่อกับรถไฟนะครับผมนะถือว่าโอเคเลยนะครับผมเอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ